สวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาเที่ยวจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็เลยมา เที่ยววัดบ้านเด่นนะครับ วัดบ้านเด่นเชียงใหม่ เป็นวัดที่สวยงามนะครับ ว่าเข้าไปเที่ยวในวัดครับ โอ้โหสวยงามมาก ครับ สวยงาม มองนี้เป็นลานจอดรถนะครับถ้าเกิดเป็นลานจอดรถ มองนี้ก็รถสามารถจอดได้นะครับสอง ฝั่งหนึ่งนะครับ คนก็มาเที่ยวหลายนะครับสงกรานต์ปีนี้ โอ้วัด สองข้างข้างอ่า สองข้างข้างข้างหนึ่งนะครับเป็นป่าไม้นะครับ เป็นต้นไม้ปลูกต้นไม้ร่มรื่นนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นรูปปั้นของสิงห์นะครับ รูปปั้นของสิงห์แล้วก็มีรูปปั้นนาค รูปปั้นพญานาค ครับ อ่ะคือโดยเบื้องครับ โอ้อลังการเลยนะครับ วัดบ้าน วัดบ้านเด่น วัดบ้านเด่นอินทะ ตำบลอินทะขิน วัดหลวงเมืองแกน เข้าไปดูนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหน สมคำล่ำลือครับ วัดบ้านเด่น อู้ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับเป็นวัดที่ สถานที่ เต็มไปด้วยสารวัตรนะครับ พุทธศาสนิกชนก็มาท่องเที่ยวนะครับชมความงามของวัดนะครับ ดูความสวยงามนะครับ ดูความสวยงาม ก็มี รูปปั้นพญานาค หน้าศาลานะครับ ครับศาลาแรกนะครับ เป็นรูปปั้นของพญานาคนะครับ อยู่หน้าวัด หน้า ศาลาวัดนะครับ หลังที่สองนี่เป็นมีรูปสิงห์นะครับ รูปสิงห์ รูปสัตว์ในวรรณคดีนะครับ รูปสิงห์ รูปพญาหงส์ อืมเฮ็ดไปด้วยความสวยงามนะครับ วิจิตรมาก สวยงามมาก ชมความงามไปเรื่อยนะครับเนาะ สวยงามมากครับ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ สร้างและวิจิตรการตานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรูปปั้นในอ่า วรรณคดีนะครับ เนี่ย รูปปั้นในวรรณคดีครับ อันนี้เป็นรูปยักษ์นะครับทางนี้ก็จะเป็นรูปเจดีย์นะครับ มีเจดีย์ เรียงกันแล้วก็ข้างนี่ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ ของพญานาคของสิงห์นะครับ ซึ่งสร้างได้วิจิตรการตามาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของทางภาคเหนืออีก ที่หนึ่งนะครับ ชมความสวยงามไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากนะครับ มีรูปปั้นช้างนะครับ ช้างสามเสียน อยู่หน้าศาลาวัดนะครับ
มันมีนกสองตัว มันมีนกยุงสองตัวที่ตั้งนะเขา พ่อผม
ครับบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ สร้างได้วิจิตรการตา พระนอนครับวัดบ้านเด่น สร้างได้วิจิตรการตามากครับ องค์ใหญ่ครับ ภายในศาลา น่าเลื่อมใสมากครับ รอบๆเต็มไปด้วย เจดีย์นะครับ อันนี้คือ ก็จะเป็น พระธาตุพนมจำลองนะครับ สูงตระหง่านสวยงาม อันนี้คือ พระครูบาเจ้าเทืองนะครับ นาถสีโล ซึ่ง เป็นพระเหมือนกับพระธุดงค์ เป็นพระธุดงค์นะครับ คือกับพระสารีบุตรใน เอ่ออาอา เอ่อพระศิวลี อ่า สมัยพระพุทธกาลนะครับ ร่มรื่นครับร่มรื่นมากเลย ศาลาการประเรียนครับ